รายการพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้นะคะ เรามาเจอกับน้องที่ส่งเรื่องราวมานะพี่อ้อย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นความรักอีกครั้งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ
สุดยอดความอดทนค่ะ 12 ปีพี่ สามีนอกใจทุกครั้งที่มีโอกาส อันนี้ก็ตามไปแบบว่าไปแค้นไปล้างแค้นผู้หญิงคนไหนนะมาตามหาสามีฉันเหรอ
คือหนูหึงแล้วโหหนูตามทุกที่หนูอุ้มลูกไปเลยค่ะขวบหนึ่งกับแม่แฟน และในตัวหนูก็พกมีดไปด้วยนะคะคือหนูกะให้มันจบไปเลย
อืม ค่ะ
เขารู้ว่าหนูรักเขามากไม่คิดว่าหนูจะกล้าทำขนาดนี้เขาแบบอึ้งไปเลยค่ะ
อืม เขาหยุดได้ยังไงอยากให้ลองติดตามวันนี้
ค่ะ
ค่ะ มีอะไรมาคุยกันคะวันนี้
คือหนูก็อยากจะเล่า ในชีวิตของหนูนะคะ
อืม
คือตลอดเวลามาเนี่ยก็ แต่ว่าเป็นเรื่องทั้งรักทั้งโหดทั้งแค้นก็อยู่ในตัวหนูหมดเลยนะคะแบบว่าในชีวิตหนูนะคะ
อืม ค่ะ
อยู่กันมาก็12ปีนะคะ
12 ปีอืม
แล้วก็ เลิกกัน6ปี
ค่ะ
ก็รวมกับ20ปี หัวใจก็ยังเหมือนเดิมทั้งรักทั้งแค้นอยู่
เลิกกันไปแล้ว นี่คือหมายถึงเลิกกันไปแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะคือแยกกันอยู่ไม่ได้อยู่แต่หนูก็ยังข้ามไปข้ามมา
อืม
อยู่กับลูกอยู่เหมือนกัน
ค่ะค่ะ เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์คะ จากวันที่คบกันตั้งแต่แรก
การที่เราคบกันแต่แรกเนี่ยมันยากนะคะเป็นความรักที่แบบหนูอาจแก่กว่าเขาด้วย เขาก็เรียนปวสคือเด็กกว่าหนู
อืม
อายุต่างกันกี่ปี
ต่าง 8ปีค่ะ
8 ปี
ถามว่าเจ้าชู้ไหมเขาก็เจ้าชู้มากตั้งแต่
ค่ะ
แต่ตอนที่รักกันเนี่ยก็คือ หวานอยู่นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าหวานอยู่ก็ได้ประมาณสักปี2ปีได้
ค่ะ อืม
ก็เลยมีลูก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นทางพ่อแม่เขาก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่เพราะว่าเขาต้องบวชแล้วก็เรียนอยู่ด้วยปวสแล้วก็ไม่จบ
อ๋อ ค่ะ
ก็บวชอะไรเงี้ยก็เหมือนกับหนูก็เหมือนกับไปขัดเขาก็ร้อนนะคะร้อนอยู่คือหึงหวงหนูมาก
อืม ในขณะที่บวชอยู่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ให้เพื่อนแบบแทบจะนั่งกุฏินี่ไม่อยู่เลยค่ะ
ค่ะ
ร้อนให้เพื่อนไปดูว่าหนูไปไหนไปดูที่หอพักว่าหนูไปไหนกับใครไหม
เขาบวชนานแค่ไหนคะเนี่ย
ก็ประมาณเดือนหนึ่งค่ะพี่
เดือนเดียวเองในวันนั้นค่ะ
ใช่ค่ะใช่ร้อนเลยค่ะ
ค่ะ
พอสึกออกมานะคะก็ดิ่งมาหาหนูเลยค่ะ
อืม
จะเอาหนูเข้าไปอยู่ในบ้าน
ค่ะ
คือรับหนูไปอยู่เลยไม่ให้อยู่หอพักแล้วเพราะกลัวว่าเดี๋ยวหนูจะนอกใจเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็รับไปอยู่บ้านเขาไปอยู่บ้านเขาเลยนะคะก็อยู่กัน ก็มีลูกเลยค่ะติดเลยพอจากสึกมาเนี่ยคือติดลูกเลย
แล้วที่บ้านจะโอเคไหมคะบ้านเขา
เขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะคือพ่อแม่เขาก็มีลูกคนเดียว
อาเป็นความหวังของครอบครัว
ใช่ค่ะใช่อยู่กันไปก็แรกๆก็รักก็ประคับประคองกันดี
ค่ะ
ก็คลอดลูกมาก็ได้ขวบหนึ่งค่ะเริ่มลายออก
อืม
แต่แฟนก็ไม่ได้ทำอะไรขับวิน
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์หนูทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง คือทำงานดีอะค่ะ ก็ดูแลเขา
อืม
support เขามาตลอด
ค่ะค่ะ
เวลาที่เราเริ่มอยู่ด้วยกันก็ขับวินเสเพไปเรื่อยๆมีผู้หญิง
ขับเวียนเสเพลไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะก็หล่อค่ะ
ค่ะ
แล้วไงคะเจ้าชู้นอกใจมีคนนี้คนนั้นอย่างเงี้ยเหรอ
แบบหล่อเลยเด็ก ใช่ค่ะหนูก็ไม่แบบคือไม่ใช่แบบ ใจย่อยนะคะก็ตามล้างตามผ่านตามทุกอย่าง
แล้วเวลาไปเจอจับได้แล้วเราทำไง
คือหนูหึงแล้วโหหนูตามทุกที่
ตามไปหาผู้หญิงคนนั้นเลย
ทั้งคู่เลยค่ะคือจะตามไปรู้ทุกที่ก็คือ
อะฮะ ค่ะ
ถ้าเป็นช็อตที่แบบว่าตอนนั้นเขาขับวินเนี่ยก็ไปมีเด็กนะคะ หนูก็ได้ประมาณลูกขวบหนึ่งนี่แหละ
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือขับวินแล้วเขาก็คือไปรับผู้หญิงเด็ก18แถวบ้านกันนี่แหละค่ะบ้านก็ไม่ได้อยู่ห่างกันเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็พากันไปไหนไม่รู้นะคะเขาบอกเขาไม่ว่างที่จะรับหนูหนูก็นั่งวินเข้าซอยมาบังเอิญกับพี่สอน
อืม
เขาขับกอดกันอยู่เลยรถวินหนูอะ
โอ้โฮ
แค่นี้เลยค่ะอยู่ระหว่างนี้
ค่ะ
เราได้เห็นได้เจอทุกช็อตที่เวลาเขามีคนอื่น นะคะ
แล้วซีนนั้นทำยังไงคะ
หนูตามเลยค่ะ
นี่มันหนังแอกชันเลยนะเนี่ย
มันไม่ยิ่งกว่า action ค่ะ
ซิ่งวินมอเตอร์ไซค์ตาม
ในนี้
คือทุกวันนี้หนูยังจำได้เลย
คือตามให้ มอเตอร์ไซค์ของเราตามเขาไป
ตามจนวินบอกพี่ผมพอแล้วผมไม่ไปแล้วผมกลัวแต่หนูไม่กลัว เขาพาผู้หญิงนั้นหนีเข้าไปในซอยลึกมากซอยลึกมากหนูก็
อ๋อ ตามไป
ขอให้ได้แบบจะต้องเอาให้ได้คือตรงจังหวะนั้นคือหนูไม่กลัวอะไรแล้วอะ
เขาเห็นเราไหมคะตอนที่เราตาม
นี่คือครั้งแรกนะคะ
ค่ะเขาเห็นเราไหมคะ
เห็นเขาหนีค่ะเขารู้ว่าหนูเป็นคนยังไง
อ๋อยิ่งตามใหญ่เลยแบบ
ใช่เขารู้ว่าถ้าเกิดเจอนี่เขาทั้งสองคนต้องไม่รอดแน่ๆ
ค่ะๆ
เพราะว่าเขากับหนูเขารู้ว่าหนูเป็นคนแรงมากๆคือจะว่าแบบ
ค่ะ
อย่างที่บอกพี่สอนอะค่ะว่าทั้งรักทั้งแค้นทั้งโหดคือแบบหนูไม่กลัวอะไรเลย
แล้ว ที่สุดตรงนั้นตามเข้าไปถึงข้างในไหม
ไม่เขาหนีไปสุดแล้ววินไม่ไปหนูก็กลับไปที่บ้าน
ค่ะ
ร้องไห้ร้องไห้แบบ ไม่รับอะไรไม่ได้เลยแบบหนูจะทำไงจะเลิกสักพักหนึ่งเขาไปส่งคนนั้นเรียบร้อยก็กลับมาบ้าน เขาก็บอกว่าเขาขอโทษหนูบอกหนูจะเลิก
อืม
หนูจะเลิกลูกไปขวบหนึ่งหนูจะเลิกเขาก็บอกว่า เขาไม่เลิกขอมีอีกคนได้ไหม
ฮะ
คือขอเขามีอีกคนได้ไหม
นั่นน่ะสิ คือเขาไม่มีสิทธิ์
อาจจะพูดง่าย
เขาไม่มีสิทธิ์ต่อรองด้วยนะเอาจริงๆนะคือเขาคือคนทำผิดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เขาได้มาต่อรองว่าไม่เลิก
ขอโทษนะแต่ขอ
ค่ะ
ขออีกคนหนึ่ง
อีกคน
คือเขาไม่ให้หนูไปแล้วเขาก็จะขอเขามีอีกคนได้ไหมเขาขอหนู
อาๆค่ะ หนูว่าไงคะ
หนูบอกไม่หนูจะเลิกถ้าไม่เลิกกับผู้หญิงคนนี้หนูจะไปทั้งที่หนูมีลูกขวบหนึ่ง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเขาบอกเขาเลิกแต่ก็ไม่เลิกค่ะพี่
ก็คือพูดไปอย่างนั้นแหละสุดท้ายก็ไม่ได้เลิก
ใช่ค่ะก็ไปขับรถส่งของบ้านก็อยู่แถวนั้นกลางวันก็ไปนอน
อืม
คุกคีกันอยู่กับเด็ก18จนหนูไม่มีใครบอกหนูด้วยนะคะคนแถวนั้นก็รู้
ค่ะ
แต่ไม่บอกหนู จนมีผู้หวังดีอยู่คนหนึ่งมาบอกหนู ว่าบ้านอยู่ตรงนี้
อืม
อยู่ตรงนี้วันนั้นแหละค่ะวันหยุดงาน
ค่ะ
หนูอุ้มลูกไปเลยค่ะขวบหนึ่งกับแม่แฟน และในตัวหนูก็พกมีดไปด้วยนะคะ
อืม
คือหนูกลับไปถึงที่เลยว่าจะเอายังไงคือหนูไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
วันนั้นมันเป็นช็อตที่หนูแบบอยากรู้ไปเลยให้มันจบไปเลย
ค่ะ
ตกลงจะเอายังไงแล้วเขาก็อยู่แล้วเขาก็หลบหลังแม่เขานะผู้หญิงคนนั้นเด็ก18อะค่ะ
ในวันนั้นตั้งใจว่าอะไรคะมีดเนี่ยเอาไปทำอะไร
คือกะถ้าตีกันหนูก็สวนแล้วค่ะคือหนูก็ส้วน
โอ แล้วหนูไม่กลัวเหรอว่าที่สุดแล้ว
หนูไม่กลัวหนูก็อุ้มลูกอยู่ข้างนี้นะคะขวบเดียวอุ้มด้วย
โอ้โฮค่ะ
คือณจุดนั้นคือ เป็นอะไรที่แบบมันบอกไม่ถูกนะตอนนั้นนะคะคือแบบรักแค้นโหดแล้วคือ
ค่ะ
ไม่ได้อะนะแต่ไม่เราอยู่บ้านน่ะ
เรียกว่าขาดสติเนาะ
อาจมีไปได้ค่ะก็คือหนูก็ไม่แน่ใจก็ไป
อืม
พี่ว่าปัญหาคือหนูเอาลูกขวบหนึ่งไปด้วยนี่แหละ
ใช
ใช่คือหนู่แบบตอนนั้นหนู
เพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะโดนลูกเนี่ย
คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าตอนหนูคิดอะไรเพราะหนูก็เด็กด้วยหนูก็20 กว่าๆเอง
คือไม่ว่าใครจะพลาดหรือไม่พลาดก็ตามทีอะเอาจริงเราไปทำร้ายเขาเราก็ติดคุกนะ
ใช่ค่ะคือณจุดนั้นหนูก็คือแต่ตอนหนูไม่ได้ตั้งใจจะไปทำนะหนูพกไว้ป้อง
ค่ะ
ป้องกันตัว
กันตัว
ค่ะ
ใช่เพราะว่าหนูไปบ้านเขาหนูไม่รู้ว่าบ้านเขามีใครบ้าง และมีผู้ชายหรือเปล่าหนูไม่รู้
แล้วพอไปเจอแล้วเป็นยังไงบ้าง
หนูถามว่าทำไมมายุ่งกับสามีฉัน
อืม
ฉันมีลูกเห็นไหมเนี่ยฉันอุ้มมา
ค่ะ
สงสารไหมฉันทำงานอยู่คนเดียว แล้วทีนี้เขาบอกว่าฉันไม่รู้ฉันไม่รู้แล้วก็จะตกลงว่าจะเอาเขาจะเอาแฟนฉันใช่ไหมฉันจะยกให้
อืม
แล้วก็ดูแลหนี้สินเขาด้วยนะ
ค่ะ
เพราะฉันก็ไม่เอาแล้ว เขาบอกว่าหนูไม่เอาหนูจะรอผัวหนูผัวหนูจะออกมาจากคุกแล้ว
อ๋อแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นมีสามีแล้วค่ะ
ค่ะ ด้วยความเหงามั้งคะ
อืมแล้วตอนนั้นสามีอยู่ไหนคะ
ยืนอยู่ค่ะตามมาค่ะตามมาดูค่ะ
แล้วสรุปแล้วเหตุการณ์นั้นจบยังไงคะ
จบคือเขามาขอโทษเขาไม่เอาเขาไม่เอาแฟนหนู
อ๋อหมายถึงผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะเขาไม่เอาแฟนหนู
แล้วแฟนหนู
แฟนหนูก็หนีไปเลย
แล้วกลับมาที่บ้านอีกไหมคะ
กลับค่ะ กลับมาแล้วก็ ดีกับเราเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็อยู่ไปอยู่ไปก็ ทำงานเริ่มทำงานแล้วค่ะ ทำงานหลายที่10 กว่าที่ค่ะ
ค่ะค่ะ
มีทุกที่
ไปทำงานที่ไหนก็จะไปมีเรื่องผู้หญิงตรงนั้น
มีทุกที่
นี่ขุนแผนจริงๆ
หนูก็ตามทุกที่แต่เขาหน้าตาดีค่ะ
แต่ว่าพอหนูตามแล้วอ่ะ
ก็ออกทุกที่ค่ะ
ก็ต้องออกจากงานแล้วเขาเลิกกับผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วหนูไม่เหนื่อยเหรอคะ
เหนื่อยค่ะ แต่ก็รัก
อืม
จนทุกวันนี้ก็ยังรักแม้เลิกกันแล้วก็คือรัก หนูก็ไม่มีครอบครัวใหม่นะคะ
ในขณะที่เราทนมาขนาดนั้นนะคะอะไรเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เลิกกันออกมา
อยู่ด้วยกันมาเนี่ยคือตบตีก็มีนะคะคือตบตีกันมาตลอดนั่งมาส่งทำงานหนูตกรถประมาณเกือบ10 กว่ารอบแล้วตกมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ตกมอเตอร์ไซค์เพราะ
ใช่
อะไรคะหมายถึงว่าทะเลาะกัน
ก็คือทะเลาะกันค่ะเฉียดตายมาหลายรอบ
แล้วยังไงคะเขาผลักหรือตกลงไปเอง
ก็ทะเลาะกันแล้วคือกับประชดประชันไงคะ ประชดประชันแล้วก็คือกระแทกหนูก็ตก บางทีเมาหนูก็ตกโดนรถเบรกทันด้านหลังดีไม่ทับหนู
โอ้ โอ้ย
ตายแล้วพี่เหนื่อยแทนหนูจังเลย
จริงๆ
จริงๆอันนี้คือชีวิตแต่หนูก็รักนะ
คือ 12ปีที่ว่านั้นเป็นแบบนี้ตลอดเป็น 12ปีแห่งความอดทนหนัก
ทุกตลอดค่ะ ตีกันต่อยกันกลางถนนจนตาหนูนี่เขียวไปทำงานนี่จนเจ้านายว่าแฟนเป็นนักมวยหรือเปล่าหนูก็เฉยๆคืออันนี้มันเป็นแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบหนูกับเขานี่มันจำกันมาแบบ แม้ตายหนูคงไม่ลืม
ค่ะ
จริงๆบ่อยค่ะ
แล้วเคยทะเลาะกันต่อหน้าลูกไหมคะ โอ้โฮแล้วนอก ตัวเล็กๆไม่ร้องไห้ไม่ตกใจเหรอคะสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็อยู่กันมาจนเขาก็โตจนอยู่มัธยมเนี่ยก็ถึงได้ตัดสินใจ ว่าถ้ายิ่งเขาโตไปปุ๊บเนี่ยเห็นสภาพแบบนี้หนูก็คิดว่าคงไม่ดี
เขาเคยพูดอะไรกับแม่บ้างไหมคะ
ไม่ ลูกผู้ชายเขาไม่ยุ่งค่ะ
แล้วอะไรเป็นจุดที่วันที่หนูตัดสินใจว่าหนูจะเลิกคืออะไร
อืม
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
คือเขาไล่หนูทุกวัน แล้วเขาก็มีคนอื่นด้วยค่ะ
จังหวะนั้นคือมีคนอื่น
ใช่เขาไปเจอผู้หญิงเหมือนแม่ม่ายคนหนึ่ง ก็ท่าทางมีฐานะเป็นแม่ม่ายสวยแต่ว่ามันมีโอกาสที่ว่าจะมีอะไรกันมันก็ยากเพราะมีหนูอยู่
ค่ะ
เขาก็เลยหาพยายามไล่ไล่ไล่บีบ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 เพื่อให้หนูออก
อืม
ตบตีหนูก็แล้วอะไรหนูก็แล้วหนูก็ไม่ไป12 ปีเต็มหนูก็ไม่ไป
ค่ะ
จะมีอยู่วันหนึ่งหนูก็ตัดสินใจมีหอพักที่ออฟฟิศที่บริษัทหนูก็อยู่หอพักบริษัท หนูคิดว่าหนูจะขนของไป โดยที่เขาไม่อยู่บ้านแต่ดันอยู่ค่ะ
อืม
เขาก็ไม่รู้ว่าหนูกล้าทำนะคะก็แบบพาลูกคือน้องที่บริษัทผู้ชายไปขนของในบ้านเขาออกมา
ค่ะ
เขารู้ว่าหนูรักเขามากไม่คิดว่าหนูจะกล้าทำขนาดนี้เขาแบบอึ้งไปเลยค่ะ
อืม
ตาแดงเลย
ค่ะ เขายื้อไหมคะ
เขาไม่ยื้อแต่เขาตาแดงหนูรู้ว่าเขาเจ็บ
แต่เจ็บต้องยื้อนะ
ไม่นะคะหนูก็ไม่รู้
เขาก็ยืนเฉยๆให้เราขนของออกไปเหรอคะ
ก็เหมือนจะแบบตาแดงๆแล้วก็ยืนมองตรงหน้าต่างอะค่ะมองตอนที่รถหนูออกไป
ค่ะ แล้วลูกอะคะ
ลูกเขาก็เข้าใจค่ะ
ไม่ค่ะแล้วลูกอยู่กับใครอะคะ
อยู่กับพ่อค่ะตอนนี้นะตอนนี้อยู่กับพ่อ
ในวันที่เราย้ายของออกมาลูกก็ยังอยู่บ้านเขา
ใช่เพราะเขาเกิดที่นั่น
ค่ะ
ให้เขาไปอยู่กับหนูเขาไม่มา เขาบอกว่าหนูจะอยู่ที่นี่เพราะเขาเกิดที่นี่เขาเรียนที่นี่แล้วเขาก็มีเพื่อนที่นี่
อื
หนูก็ไม่อยากบังคับลูกเพราะเขาโตแล้วแล้วยิ่งช่วงนี้เขา
ม ค่ะๆ
ก็จะอยู่ในวัยรุ่นด้วยเราก็ไม่อยากจะบังคับอะไรเขามาก
อืม แต่ที่บ้านนั้นเขามี เวลามากพอในการใส่ใจลูกใช่ไหมคะ
ก็ไม่มากนะคะ ไม่มากแต่ทุกวันนี้หนูก็พยายามคุยแล้วก็เป็นเพื่อนกับลูกอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม อืมๆ
ไม่เคยได้ละทิ้ง
ค่ะๆ
ตลอดเวลา6 ปีเต็มๆที่ออกมา
อืมค่ะ
แล้วก็ยังไปไปมาบ้านนั้นอยู่เหมือนกันแต่เจอกันนี่หน้าไม่มองเลยนะคะ
ค่ะ
เขาก็ลำบากขนาดเลิกกันแล้วก็ยังแบบไม่มีรถจะไปทำงาน
อืม
ก็ให้หนูออกรถเป็นชื่อหนูหนูก็ช่วยเขานะคะพี่อ้อยพี่ฉอดหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะแบบเป็นคนที่โง่หรือว่าอะไรหรือเปล่า
แต่ปกติก็ไม่เห็นมองหน้าเลยแต่พออยากจะได้รถปั๊บมันก็มาคุย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาก็มีคนอื่นแล้วทุกวันนี้รถที่เขาขี่ไปรับผู้หญิงคนอื่นก็เป็นชื่อหนูหนูก็ต้องนั่งรถแบบเสียตังค์เอง
อืม
ซึ่งบางครั้งหนูก็อยากจะถามพี่อ้อยพี่ฉอดว่าทำไมชีวิตหนูอะ ถึงเป็นแบบนี้แล้วทำไมหนูต้องรักผู้ชายคนนี้ก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรหรือเป็นเวรเป็นกรรมหรือเพราะว่าเรามีลูกกันแต่มันก็ไม่ใช่ แต่ทำไมเราต้องทำเพื่อผู้ชายคนนี้แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเลย
อืมค่ะ
ยามที่เราแบบทุกข์หรืออะไรเงี้ย เราก็เหมือนตัวคนเดียว
ค่ะ
แต่ทำที่เขาแบบลำบาก ทุกการที่ลำบากมีเราอยู่เคียงข้างกันตลอดทั้งที่เลิกกันแล้ว
ที่สำคัญ
หนูก็ไม่เข้าใจ
คือเขาเห็นคุณค่าหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ถามว่า อนาคตหน้าเขาจะเป็นสไตล์ยังไงหนูก็คงต้อง ไม่ทิ้งเขาเหมือนกันหนูถึงอยากจะบอกว่ามันเป็นกรรมของหนูหรือเปล่าหรือยังไง
คือถ้ารู้ว่าหนูว่าเป็นกรรมแล้วหนูจะยังไงคะถ้ารู้ว่าเป็นกรรมหนูจะทนต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
หนูก็อยู่ในจุดของหนูเฉยๆเนี่ยแหละค่ะแต่หนูถามว่าหนูคงจะรักใครไม่ได้แล้วค่ะ
อืม อืม
คือมันทั้งตัวทั้งรักทั้งเกลียดทั้งแค้น มันอยู่ในหมดเลยอะค่ะมันบอกไม่ถูกที่ผ่านมามันเป็นความทรงจำของหนูแบบ ไม่เคยลืมอะค่ะ
ไม่หรอกถ้าถามว่าตั้งใจว่าเอ๊ะมันคือเหตุผลจากอะไรพี่ว่าหาเหตุผลก็เท่านั้นแหละ
อืมใช่ๆหนูเหมือนคนไข้ที่เดินมาหาหมอแล้วหนูก็ถามว่าคุณหมอคะหนูเป็นเพราะอะไรคะซึ่ง
ใช่ค่ะ
บางอย่างอ่ะมันบอกไม่ได้หรอกว่าจุดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไร
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะพี่ว่าความสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า อย่างเมื่อกี้หนูถามว่าหนูโง่หรือเปล่าคะหรือยังไงอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องโง่ฉลาด
ค่ะพี่ชอบ
มันอาจจะเป็นแค่เพียงว่าเรายอมหรือไม่ยอม
ค่ะ
คือพี่เข้าใจหมดเลยในเวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่ง มันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้คือคำตอบอื่นๆใดๆมันไม่มีหรอกเป็นเพราะอะไรคะพี่เพราะเวรกรรมคือเรามักจะพูดถึงเรื่องเวรกรรมกันในวันที่ไม่รู้จะอ้างถึงอะไรแล้วในที่สุดเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะพี่ว่าง่ายๆคำตอบง่ายๆก็คือหนูก็รักเขานั่นแหละ
อืม
เพราะถ้าไม่รักก็คงไม่ยอมมาถึงขนาดนี้ไม่ทนมาถึงขนาดนี้แต่เพียงแต่ว่าคำว่ารักที่ว่านั้นเนี่ย บังเอิญหนูรักแต่เขา
แล้วหนูต้องทำยังไงดีอะค่ะ
แต่หนูไม่รักตัวเอง
แล้วหนูต้องทำยังไงดีหนูถึงจะแบบว่าออกมาจาก วังวนตรงนั้นได้
มันไม่มีหลักสูตรหรอกค่ะน้องว่าทำ1
อืม
2 3 4 5เหมือนคนไข้กินยาสิแล้วจะหายเนี่ยออกใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าบางทีอ่ะ
ค่ะ
มันก็แค่รู้สึกตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่มันไม่มีประโยชน์แล้วก็หยุดมันซักก็แค่นั้นเองเอาจริงๆคือ
ค่ะ
แต่หนูยังเจอเขาอยู่นะคะก็ยังเจอกันอยู่ทุกวันนี้
มันไม่เกี่ยวกับอะไรที่หนูว่าเลยมันไม่เกี่ยวกับการเจอไม่เจอ
อืม
เจอแล้วไงล่ะคะเจอแล้วเขาดีกับเราขึ้นหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะพี่
เจอแล้วเขารักเราหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ
ก็เปล่าก็มันเพราะฉะนั้นการเจอไม่ได้มีประโยชน์อะไร อันนี้สองหนูบอกหนูรักใครไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวอีกคนละเรื่อง
ค่ะ
ยังไม่ได้แนะนำให้หนูไปรักใครหลายคนใช้วิธีนี้คิดว่าการไปรักคนอื่นจะช่วยทำให้เราลืมคนเก่าได้ซึ่งมันก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเพราะถ้าเกิดมีคนใหม่แล้วลืมคนเก่าไม่ได้
ค่ะ
สง
มันก็
สารคนใหม่เขาถูกปะ
ใช่ค่ะใช่ ที่หนูกลัวคือหนูกลัวจะเลยว่า คือใจหนูยังไม่พร้อมที่จะแบบมอบความรักให้คุณอ่ะคืออย่าเข้ามายุ่งกับเราเลย
ค่ะ ไม่หลายๆอย่างที่หนูกำลังพยายามดิ้นรนอยู่ทุกปรากฏทุกอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
มันจบลงตรงจุดเดียวเองไม่รู้ถ้าสำหรับพี่นะคะพี่รู้สึกว่าถ้าหนูรักตัวเองมากขึ้นน่ะหนูจะรู้ว่าหนูไม่ควรทนทุกข์ทรมานกับความรักแบบนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมามันเหมือนเรารักแต่เขาแต่เราไม่รักตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะใช่
วันไหนที่เรารักตัวเองแล้วสงสารตัวเอง เราจะรู้สึกว่าแบบ คือการรักเขาก็รักก็ได้ แต่รักแล้วควรทำยังไง
อืม
พี่ไม่ได้บอกว่าให้หนูหยุดรักเพราะว่าหนูหยุดไม่ได้หรอก รักแต่ว่ารู้ไหมคะว่าความรักของหนูอะ ในส่วนหนึ่งมันก็ทำลายเขาเนอะ
ค่ะ
รักเขาแล้วก็ทำให้เขาเคยตัว
ค่ะใช่ค่ะ
รักเขาแล้วก็ยอมรักเขาแล้วก็ให้เขา
คือ support ตลอดแบบว่าอยากกินอะไรดีๆนะคะแบบพาไปกินดีๆแบบ คือทุกเดือนเนี่ยคุณต้องได้กินดีๆนะคือฉันจะแบบว่า ทุกอย่างกับคุณน่ะ
เท่าที่ฟังอะค่ะพี่รู้สึกว่าหนูรักผู้ชายคนนี้มากกว่ารักลูกด้วยซ้ำในมุมหนึ่งนะ
อืม
คือพี่มีความรู้สึกว่าในวันที่อุ้มลูกไปเพื่อจะเอามีดไปคอยแทงใครสักคนหนึ่งที่จะแบบว่าหนูบอกว่าป้องกันตัวแต่พี่แค่รู้สึกว่าอารมณ์ของความแค้นของเราอะ
ใช่ค่ะใช่
มันคือความสะใจของหนูเลยอะแล้วหนูลืมหัวใจของเด็กคนหนึ่งไปหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะใช่อันนั้นใช่ค่ะ
นะคะ หรือแม้กระทั่งการแบบจะตีกันหรืออะไรก็ตามอะหนูก็เห็นทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ
เชื่อไหมคะว่าถ้าระยะเวลาไม่นานขนาดเนี้ยพี่นับเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของหลงมากกว่ารักด้วยซ้ำใช่ค่ะหนูพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาหน้าตาดีหน้าตาดีคนหน้าตาดีไม่ได้เป็นคนที่ได้รับการอนุญาตให้สามารถทำร้ายใครก็ได้นะ
ไปในทางหลงเลยใช่ไหมคะพี่ ค่ะพี่
และไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนไหนในโลกก็ตามหรือแม้กระทั่งการมีหนูก็ตามอะค่ะ การที่เราเป็นคนให้ตอนนี้พี่รู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้ที่ชื่นใจกว่าผู้รับอีก
ค่ะ
ฉันชื่นใจในสิ่งที่ฉันให้เธอแต่พี่ไม่เห็นคนรับต้องการมีความชื่นใจใดๆ
รู้สึกว่าสิ่งที่เราให้มันแบบมีค่ามหาศาลมากแต่คนรับเขาก็
ไม่เห็นจะอะไรเลย
ไม่เห็นจะกตัญญูเลยอะ
ใช่ค่ะใช่ขนาดเลิกกันแล้วก็ยังให้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็แบบไม่ตันยูไม่พอแถมยังทำให้เราเจ็บอีกอะค่ะแบบ
ค่ะ
คือบล็อกเราทุกทางอะไรประมาณนี้แบบยังได้สมหวังแล้วก็คือบล็อกเราทุกทางพยายามไม่ติดต่อเราเลย
หนูลองหยุดดูบ้างไหมคะ ลองหยุดให้ดูบ้าง ลองดู
ค่ะ
บางทีอาจจะ
วันเนี้ยเขามาขออะไรก็ไม่
คือตอนนี้หนูหยุดแล้ว
<chuckles>
มี
ค่ะ
ไม่ให้เก็บตังค์ไว้ให้ลูกเก็บตังค์ไว้ให้ตัวเอง
อืม
รักลูกรักตัวเองมากขึ้น
คือตอนนี้หนูก็กับลูกด้วยอยู่เหมือนกันค่ะคือเลิกกันมาหนูก็ดูแลลูก
อืม
support ลูกส่งเสียลูกเรียนก็คือประมาณหนูเหมือนกันแต่ว่าเขาจะอยู่กับพ่อเขาเฉยๆแต่การส่งเสียคือหนู
ค่ะ นั่นแหละบางทีเราให้จนเขาอ่อนแอ เขารู้หมดเลยว่าพูดยังไงแล้วได้ของ และหนูอย่าลืมนะคะซื้อรถให้เขาเขาเอารถไปรับคนอื่น
ใช่ค่ะพี่อันนี้มันมีความรู้สึกว่าคือมันเจ็บแบบ
เสร็จปั๊บก็บล็อกหนู
เหมือนเอามีดมาแทงหนูเลยดีกว่า
ขอให้เจ็บอีก เพราะขนาดนี้โดนเหมือนเอามีดมาแทงหนูยังยืนอยู่ตรงนั้นเลย
หนูยังทำต่อเลย
มันคือแค่นี้แหละ
ชื่อหนูเอง
ถูกต้องใช่ป่ะคะ
หนูยังต้องนั่งรถแบบเสียตังค์เองอะไรเองหนูก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยหนูจะออกเป็นเก่งออกมาเองก็ได้แต่ทำไมหนูต้องให้คนอื่นเขาอะ
นี่ไง
คือบางทีก็นั่งคิดด้วยแบบทำไมหนูถึงเป็นแบบนี้หนูก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าคือยังไง
พี่ว่าตอนนี้ไม่ต้องเข้าใจตัวเองก็ได้เพราะถ้าหากว่านั่งคิดแล้วไม่ทำมันก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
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 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดูว่าวันนี้ฉันจะไม่ทำแบบนั้นแล้ว
ค่ะใช่ ค่ะ
อืม
ลองดูแล้วบางทีหนูอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันดีขึ้นเฮ้ย
หนูกำลังคิดอยู่
เงินเราก็มีมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีตังค์ให้ลูกมากขึ้นด้วยหรือมีตังค์เอาไปใช้ทำอะไรของตัวเองมากขึ้นหรือซื้อรถของตัวเองก็มีรถขับหรือมันจะรู้สึกดีกับสิ่งที่ตัวเองได้มากกว่าที่จะเอาไปให้เขาแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่
ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรก็ได้
อืม
หยุดคิดอะไรแบบเยอะแยะไปหมดก็ได้แล้วลงมือทำเลย
ได้ค่ะ
เพราะตอนนี้หนูคิดมาเยอะแล้วล่ะ
ค่ะ
พี่ว่าถูกปะ
คิดมาจะ20 ปีแล้วค่ะ
ตั้งคำถามมาก็เยอะแล้วก็ไม่มีคำตอบใช่ป่ะไม่รู้
<chuckles>
ใช่
จะตั้งคำถามไปทำไม
มันก็คือจะอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะอยู่ไปจนหนูตายหรือเปล่าหนูยังไม่รู้
ค่ะ ก่อนหนูตายหนูต้องรักตัวเองให้ทัน ไม่งั้นหนูจะตายไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าการรักตัวเองเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
มัวแต่ไปรักคนอื่น
คือต้องพูดกันตรงๆเนอะเพราะพี่มีความรู้สึกว่าเวลาที่รักเขาพี่เข้าใจหมดแหละน้องจะพยายามหาเหตุผลว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างเงี้ยแต่เรื่องที่เขาทำแล้วมันคือความที่เขาไม่ใส่ใจอะไรแม้แต่ความรู้สึกของเรา
ค่ะ ใช่
หนูนั่งนับปีแทบตาย12ปีเลยนะคะพี่
หนูจดใส่สมุดเลยนะคะ
แต่12ปีไม่ได้แปลว่ารักกัน12ปีแห่งความอดทนของหนูต่างหากเพราะหนูบอกมาตลอดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้แบบนี้มาตั้งแต่ต้น
ไม่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
คืออย่างน้อยที่สุดการมาเจอพี่อ้อยพี่ฉอดวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่อยากให้มันเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะหนูดีใจมากเลยค่ะ
เนอะของสิ่งใหม่ๆในชีวิตหนูสักทีจริงๆมันไม่ได้ยากแค่ <laughs> มันไม่ได้ง่ายหรอกแต่มันก็ไม่ได้ยากกับการที่หนูแค่หยุดอะไรก็ตามที่หนูเคยทำมาแล้วหนูตั้งต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ว่า
อืม
ค่ะ
เอาละชีวิตฉันวันนี้จะมีความสุขสักที
ค่ะ
ชีวิตฉันวันนี้จะเป็นแม่ ที่ดูแลลูกอย่างสมบูรณ์แบบสักที
ค่ะ
แค่นี้ค่ะง่ายๆแบบง่ายๆแค่นี้เอง แล้วลองดูเนาะอะไรที่เคยให้หยุดซิไม่ให้พอรู้แล้วว่าให้แล้วไม่มีประโยชน์
ค่ะ
พี่ไม่ว่าอะไรถ้าหนูจะรัก เขาต่อไปถ้าหนูบอกว่าหนูยังเลิกรักเขาไม่ได้แต่หนูต้องรักอย่างฉลาดมากขึ้น รักให้เป็น
ค่ะ
เพราะไม่ว่าเราจะรักใครแค่ไหนยังไงอ่ะเราก็ต้องรักตัวเองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คำว่ารักตัวเองฟังดูมันเหมือนแบบ เราก็พูดกันบ่อยๆเนาะ
ค่ะ
แต่เคสของหนูว่าเป็นเคสที่เห็นง่ายๆมากชัดๆมากเลยว่า นะคำว่ารักตัวเองสำหรับหนูอ่ะ
อืม
มันไม่มีตรงนั้นจริงๆมันก็เลยทำให้มาถึงเป็นแบบนี้เนาะ
ไม่มีเลยค่ะ
ค่ะสัญญาก่อนเอามือมาสัญญาก่อน
เอาสัญญากัน
สัญญาว่าตั้งแต่นี้หนูจะมีความสุขเพื่อตัวเองได้แล้ว นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะ
เราจับมือสัญญากันแล้วนะ
โอเค
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำคาเฟ่เดลิชสุขุมวิท 31